อืม
คือมันก็พูดถึงกันตั้งแต่ ตอนที่แล้วแล้วนะครับมาจนถึงตอนนี้มีแฟนแฟนรายการ
อืม
Hell's Kitchen Thailand นี้ไม่พอใจนะครับ
ฮะ
หลายคนว่าเอ๊ะทำไมซีซั่นนี้ทำไมมันดูยุ่งยากแปลกๆก็เชฟเขาให้ present เป็นภาษาไทยเท่านั้นห้ามใช้ภาษาอื่นให้แบบนำเสนอเป็นภาษาไทยเท่านั้น
อืม อืม
เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว ประมาณเชฟป้อมนะครับเหมือนตะกิดตะขวงใจที่หลายคนพูดไทยคำอังกฤษคำหรือภาษาอื่นคำเนี่ย
อ่า อ่า
ทำให้มีการถกเถียงกันเป็นจำนวนมากหลายคนคิดว่าเอ้ยไร้สาระกันเลยกติกา และอึดอัดกว่าแทนที่จะตลกถึงขั้นเปลี่ยนช่องหนีเลย
อืม
แล้วก็บอกว่ารายการไม่ควรตัดสินที่การใช้ภาษามากกว่าที่ตัดสินในเมนูอาหารแต่บางคนบอกว่าก็ดีนะคนทั่วไปจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไร
เออ
แต่บางคนก็อยากให้รายการค่ายเนี่ยขึ้นคำแปล เหมือนตอนที่มีมิติเขาทำ
อืม
Top Chef อย่างเงี้ย ซึ่ง
อ่า
เข้าใจว่าการสื่อสารเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญแต่บางทีเนี่ย คำที่ใช้ถ้ามันยากเกินไปจนพูดไปอึดอัดไปเนี่ยหรือไม่มีคำพูดที่ง่ายกว่านี้ก็ผมว่าก็พูดไปเถอะ
อืม
บางคนอาจจะคุ้นเคยศัพท์ต่างชาติศัพท์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว นะแค่คำยืมหรือคำศัพท์จากภาษาต่างประเทศบางคำก็ใช้กันทั่วไปพวกซุปซอสน้ำสต๊อกอย่างเงี้ย
อืม อืม
พูดมาดูไม่ผิดนะถูกไหม
อ่า
อย่างเช่นแบบ พจนานุกรมบางเล่มเนี่ย พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะก็บันทึกเป็นคำยืมแล้วก็มี
อ่า
นะครับเอาเราก็มาคุยกันนะครับว่า มันเป็นยังไงไทยคำอังกฤษคำมันดูยากเกินไปไหมหรือว่ายังไงส่วนตัวผมมองว่า
อืม
ด้วยความที่ว่ามันภายในมันเป็นเชฟกันเองอะ แล้วเชฟส่วนใหญ่เนี่ยขนาดเราเรียกเชฟยังเรียกเชฟเลยภาษาอังกฤษเลย
อืมใช่
เพราะมันเข้าปากมากกว่า
อืม
แล้วจริงๆเนี่ยการสื่อสารถ้ามันเข้าใจตรงกันเนี่ย ถ้ามันเข้าใจตรงกันผมว่ามันจะ
อ่า
สื่อสารกันได้เร็ว
อืมใช่
และทำให้การทำงานมันเร็ว
ใช่เขา
ถ้าเราไปทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมดเนี่ยอย่างเช่นอ่ะน้ำสต๊อก อ่ะเราเรียกว่ายังไง
นะ
น้ำโครงไก่
เออ เอออาจจะเป็นน้ำโครงไก่หรือว่าน้ำต้มกระดูกหมูอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่าเราจะไอ้นี่ใช่ไหม
เฮดเชฟเดินมาแบบระหว่างการเตรียมอาหารบอกว่าอ่ะ
อ่า
ต้มน้ำโครงไก่ด้วย
เออ
ถ้าทำตามความเข้าใจในหัวเราเราเรียนเชฟมาตลอดเราจำแต่น้ำสต๊อกตลอดถูกไหม
อ่า
แต่แบบ หลายคนก็เลยไม่พอใจนะครับที่ว่าเอ๊ะทำไม
อ่า
มันดูยากขนาดนี้
อืม
บางทีเราก็เรียกมาตลอดทั้งชีวิต พอโดนเฮดเชฟปรับให้พูดแต่ภาษาไทยเท่านั้นมันดู โทษทีนะฮะมันดูชาตินิยมเกินไปหรือเปล่า
อ่า
ตั้งแต่ตอนที่แล้วและตั้งแต่เชฟเอียนพูด ตอนในตำนานแล้ว ทำไมซีซั่นนี้มันดูชาตินิยมกันแปลกๆนี่ไม่รู้
อืม มัน
อยู่ๆเลือดรักชาติสูงปี๊ดขึ้นมาเลย
เออ อ่ะตอนแรกจริงๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าเออรถถังมันเหมือนสมรภูมิรบใช่ไหม
อืม
มันก็เดือดอยู่แล้วอ่ะ เออ แต่พออันเนี้ยมันรู้สึกว่าเออมันก็ดูชาตินิยมเกินไปหรือเปล่า
อืม
นะการที่เราจะพูดไทยขนาดนั้นแบบไม่ต้องพูดอังกฤษ ไทยคำอังกฤษคำเงี้ยบางทีมันก็ติดมา อาจจะ
อืม
จากสภาพแวดล้อมอย่างอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยเช่นไปเรียนฝรั่งเศสเยอะใช่ไหมอ่า ไปเรียนหรือไปทำงานที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษที่อเมริกาอะไรเงี้ยอืม
อืม
นะคือแบบว่าถ้าจะให้พูดไทยล้วนเนี่ยขนาดพูดภาษาอังกฤษจะไม่ได้เลยอาจจะต้องพูดว่า อ่ะการพูดไทยคำวิราชคำนี้มาผิดเหรอ เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
หรือผม ถ้าหากว่ามันอะไรขนาดนั้นอะ หรือถ้าคนชอบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะผมว่า
อืม
ต่อให้ อาหารหรือเครื่องปรุงในครัว ถ้าหากว่ามันไม่มีคำยืนจากกัมพูชาภาษากัมพูชาก็พูดไปเถอะ
อืม
<chuckles> ว่านะ บางทีเราก็ไม่ต้อง ฟิกชาตินิยมอะไรขนาดนั้นมันก็ได้
เออขอแค่เข้าใจตรงกันมันก็โอเคแล้วอะอืม
เพราะในชีวิตจริงเราแบบ เราก็พูดอังกฤษกันเป็นอาจินอยู่แล้วภาษาเชฟอะอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
อืม
มันก็เป็นกันทั่วโลกอยู่แล้วอะ
อ่า ขนาดร้านค้าทั่วไปร้านข้าวแกงร้านตามสั่งนี้มันก็มีอะไรเช็คบิลมีมีคำว่าซอสมีซุปมีอะไร
เราก็พูดเราก็ยังเข้าใจกันเลย
อ่ะ เออ อ่ะมีซอสมะเขือเทศข้างหน้านะลูกอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่
อืม มัน แต่มันก็เนาะ เออ เพราะว่าบางทีแล้วมันแล้วแต่ภาษาด้วยไงค่ะภาษานี้เราพูดง่ายกว่าเราพูดเข้าปากกว่าก็มีเออ อันนี้คำไทยพยางค์น้อยกว่าคำนี้คำอังกฤษพยางค์น้อยกว่าอะไรเงี้ยเราก็พูดคำนั้นไปปรับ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 ใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเอ้ยเขาเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจเราค่อยอธิบายเสริมเข้าไป
อืม
อืม หรือว่าหรือถ้าในวงการทีวีบางรายการเช่นรายการค่ายมีมิติก็จะขึ้นเทคขึ้นคำศัพท์ไว้ให้ ว่าอ๋อนี่ครับพูดถึงอะไรพูดถึงอะไรขนาด Shark Tank ยังไอ้นี่เลยยังมี
มี
ทั้งแท้งยังขึ้นให้เลย นะ ซึ่งนั่นแหละ แต่ก็เนาะมันนานาจิตตังอ่ะ
อืม
นะครับ ผมก็เลยเมื่อคืนนี้
นะ
ผมโพสต์ Twitter หรือว่า X นะฮะ ว่าเอ๊ะถ้าผมจะกินเมนูหรืออาหารจานเนี้ยผมมันต้องพูดกันยังไงให้เป็นภาษาไทยล้วน
เพราะว่าบางเมนูบาง recipe มันยังมีภาษาอังกฤษอยู่ในนั้นอยู่เลย
ใช่ อ่ะเนี่ยอย่างอันเนี้ย ถ้ารอบแรกจะภาษาไทยล้วนขนาดนั้นถ้าจะต้องกินแซนด์วิชไก่หยองน้ำสลัดครีมคัสตาร์ดผมต้องพูดยังไงครับ
อืม
อันนี้ผมลองโพสใน X อยู่นะ ฮะเนี่ยมันก็มีคนตอบมาว่าขนมปังประกบไก่หยองน้ำราดผักไข่ข้น
โอแซนด์วิชเลยนะขนมปังประกบ
เอาก็ถูกแล้วนี่แซนด์วิชขนมปังประกบไง
เออเอออ้าวแต่ ใครจะว่ากันไปอะไรยังไงเนี่ย นะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับเพราะว่าเอาจริงถ้าเขาจะ fix กันขนาดนั้นผมว่ามันก็ไม่ควรอะ มันดูเรียกยากไม่พออึดอัดอีกด้วย
ใช่
จะ ทำให้มันยากกว่าเดิมทำไมเนี่ย
นะ
ครับ